แฟนของหนูเนี่ย add ผู้หญิงคนอื่นไปบ่อยนะครับคอมเมนต์แอบคุยนะครับจะแก้อย่างไรดีคะอ่ะคือครูคมต้องอธิบายอย่างนี้ครับเวลาที่คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่พยายามนอกใจคุณหรือคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะ add คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จงจำไว้ว่าหากเขาพยายามนอกใจคุณแล้วคุณไปวิ่งไล่ล่าคุณก็ไม่ต่างจากคนบ้าที่เขาไม่เอาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามที่จะ add คนอื่นเข้ามาหนึ่งครับคือคุณห้ามตามเด็ดขาดครับเพราะถ้ายิ่งตามคุณจะยิ่งดูเป็นของตายมากขึ้นครับสองครับห้ามพยายามจับผิดครับถ้าวันนี้คุณยิ่งพยายามจับผิดพยายามเข้าถึงรหัส password ส่วนตัวของเขาพยายามเข้าถึงโซเชียลของเขาคือคุณพยายามเช็คต่างๆอีกฝ่ายมันจะยิ่งอึดอัดครับและมันจะยิ่งรำคาญ3คือสิ่งที่คุณจะต้องสลับกลับมาคืออะไรครับคือทำให้เขาต้องเห็นว่าคุณไม่ใช่ของตายครับเขาต้องเห็นว่าคุณเนี่ยยังคงออกสังคมครับ4ครับหลังจากนี้คุณจะต้องห้ามมีเรื่องบนเตียงกับเขาครับ5ครับห้ามเป็นของตายอีกต่อไปครับจริงๆเรื่องนี้ควรไปทบทวนในคอร์สสั่งรักกับปลุกเซ็กครับเพราะว่าคนคนหนึ่งที่มันพยายาม add คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือมันทักหาคนโน้นคนนี้ต่างๆเพราะเขารู้สึกว่าบางครั้งเรื่องบนเตียงก็ไม่รู้สึกว่ามันถูกเติมเต็มครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ